ก็เมื่อกี้มัน ไม่แต่เมื่อกี้มันยกเลย เมื่อกี้เห็นเลยได้บ่ายเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม พวกเรา Epic Time นะฮะวันนี้ครับบอกเลยว่าผมทีมเป็นการร่วมแต่งงานกันนะทุก
ไม่ใช่
ยอดก่อนครับร่วม
ร่วมงาน
ร่วมงานที่จะแกล้งทีมงานกันนะวันนี้รู้อยู่สองคนนะกล้องนี้ก็คือแอบออกมาตั้งแต่ตอน
เออ แล้วเสียงเป็นอะไรเราอะเสียงเป็นอะไร
เสียงผมบาดเจ็บนะตอนนี้นะเสียงบาดเจ็บนะทุกคนนะตอนนี้สตูนั้นนะมีคนเจอผีนู่นผีนี่แล้วก็อย่างที่บอกมันมีเรื่องราวที่แบบว่าไงนะแบบว่าสินแสเนี่ยคือเขาบอกให้เอาตุ๊กตามาไว้ใช่ไหมไว้ให้กุมารท่องเล่น
เสียงมา ใช ให้น้องกุมารเล่น
ผมก็เลยมีแผนชั่วไว้ทุกคนโดยการดูนี่ทุกคน
น้องเท็ดดี้ของเรา
ตุ๊กตาสูงสองเมตร
ใช่ น้องสูงประมาณสองเมตรนะคะทุกคน
สองเมตรบอกเลยว่าใหญ่
เป็นไซส์สูงกว่าคนนะ
คือแบบว่าจะแกล้งเข้าไปในนั้นแล้วขยับตัวตอนกลางคืนแกล้งทีมงานกันทุกคนผมบอกเลยว่าขี้แตกขนลุกกันแน่นอนครับเพราะอะไรเพราะพวกมันก็อินอยู่แล้วว่ามีกุมารทองแล้วแบบคนเล่นตุ๊กตาตอนกลางคืนไงเดี๋ยวผมจะ acting ว่าเอ้ยทุกคนพี่ซื้อตุ๊กตาอันใหญ่มาเพราะว่าซินแสบอกว่าตุ๊กตาใหญ่ยิ่งยิ่งให้ให้กุมารทองตุ๊กตาใหญ่เท่าไหร่เราจะยิ่งรวยกับเท่านั้นพี่เลยเปลี่ยน
แต่เดี๋ยวบอกก่อนว่าวันนี้เขาจะอินมากเป็นพิเศษเพราะอะไรรู้ไหมตอนกลางวันเฟิร์นเพิ่งเจอทุกคน
อันนี้เรื่องจริงเหรอเจออะไรอีกวะ
จริงคือเฟิร์นนั่งทำไอ้กล้องอยู่ในห้องห้องนอนนะคะ ห้องที่มีน้องกุมารนั่นแหละเออแล้วทีนี้อยู่ดีๆมีคนเรียกพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นเบาๆเว้ยแต่กีนยังไม่มาเว้ยแล้วพอเฟิร์นตอบกลับไปว่าเอ้ยเรียกทำไมอะไรประมาณเนี้ยแล้วกีนก็เดินขึ้นมาพี่เฟิร์นคุยกับใครอะ
อ่า เชี
เอ่
ย
อ มีคนเรียกแต่ว่าเรียกห่างๆเลย
สุดว่า รับรองเลยเอาเรื่องจริงมาเป็นแกล้งบอกเลยว่าขนลุกขี้แตกกันแน่นอนครับเดี๋ยวรอลงไปบอกทีมงานว่าเราจะทำการเปลี่ยนหมีในห้องกุมารทองจะได้รวยเยอะขึ้น <laughs> แกล้งแล้วไม่ไหวแล้วตื่นเต้นมาคลิปนี้คนเดียวชอบชอบ
นี่นะฮะ
ทีมเรียกทีมงานหน่อยมาช่วยพี่อีก
ให้ช่วยเอกเนี่ยมีเหรอ แชมป์ แชมป์น้องกินไปช่วยเอกยกหมีหน่อยได้ป่ะพี่ซื้อตุ๊กตาตัวใหม่มา ตัวใหญ่มาก
ก็ตาเรา
ใช่สูงแบบเท่าสองเมตร เขาบอกว่าซื้อมาเปลี่ยนกับตัวข้างบนซึ่งแต่บอกว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งรวย
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้พี่จะเปลี่ยนแต่ว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งรวย
มาเร็วมาเฮ้ย สุดยอดสุดยอดเอาไปโป๊ะกันต่อแล้ว
แอบแอบถ่ายได้เนาะงานเอง
เออเดี๋ยวค่อย
คือเดี๋ยวไปเอาตุ๊กตาตัวเล็กไปเก็บไว้ในห้องพ็อป
พี่เอกซื้อตุ๊กตาตัวใหญ่เลย
อืม
เสียงเป็นไรอะพี่
พี่เป็นพี่มดดำวันนี้ พี่เป็นอะไรนะพี่มดดำ
ไอ้มาดู
ซึ่งแสบอกว่ายิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่
ใครใครว่าอะไรนะ
เอ้ฮะมึงถามกูว่าเป็นอะไรกันพูดคนเดียวนะมีใครไหมในบริษัทมีไหมกูจะบอกคนเดียวกูเสียงแหบเฉยโอเค ไม่ต้องถามหลายรอบกูเหนื่อย
เสียงแหบเพราะอะไรวะเมื่อวาน
โอเค
ซินแสบอกว่าถ้าสมมติเปลี่ยนตุ๊กตาที่ใหญ่ขึ้นบริษัทเราจะรวยขึ้นพี่กับทีมเลยไปซื้อเวลาสองเมตรมา บ้านะ เพราะอันอันแต่ก่อนเท่านี้
ดูดิไหนไหนไหนดูดิสูงสูงกว่าพานุป่ะนี่
โอ้ยนี่เท่า
โอ้โห
เอาขึ้นไปตั้งเร็วขึ้นไปตั้ง
เอาไปตั้งไปเอาไปไหนเนี่ยไปเอาตัว
ไอ้ตามขึ้นไปตั้ง
แล้วตัวเก่า
เก่าไปทิ้ง
เฮ้ยตัวเก่าหนูจองตัวเก่าหนูจอง
น้อยใจหรอ
ตัวเก่ากับตัวใหญ่อันนี้ยังรวยใช่ไหมเราเปลี่ยนตัวใหม่รอบนี้เรายิ่งรวยโอเคไว้ตัวมุมนี้เออมุมนี้ตามนั้นก็วันนี้เป็นวันดีเราไปกินข้าวต้มกันเดี๋ยวพี่กับทีมไปอาบน้ำก่อนไปเจอร้านข้าวต้มร้านเรื่องเหมือนเดิมใครไม่สายสุดเลี้ยงไปเดี๋ยวพี่ตามไปพี่อาบน้ำก่อน
เอาไว้มุมห้องมุมห้องมุมห้องค่ะ เมื่อกี้นะคะได้ภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนคือบอกก่อนว่ามันแบบแอบถ่ายไงทุกคนแอบแบบไม่รู้จะแอบ <laughs> กลัวคนอื่นเห็น
ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการเข้าตุ๊กตาเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงว่าไปกันหมดแล้วโอเคไปกันหมดแล้วครับตอนนี้ก็จริงๆผมกับทีมเดี๋ยวก็คงโทรไปบอกว่าไม่ไป
ชำแหละหมี ไปยัง เออ
นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการชำแหละหมีเข้าเลยทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วครับบอกเลยว่าการแกล้งครั้งนี้พวกมึงตุยแน่ตอนนี้เราจะช่วยกันสองคนแล้วเดี๋ยวเอากล้อง
เดี๋ยวเขาตั้งกล้องเดี๋ยวเขาตั้งกล้องเออ
ตั้งกล้องเออไปตั้งกล้องโกโปร
โอเคไปทุกคน ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนมาชำแหละน้องหมีกันทุกคน เอาลงมาใกล้ๆนี่
เอานุ่นออกตอนนี้คนเอานุ่นออกทุกคนดูนุ่นดิดูดูไส้นุ่นดิทุกคน
อ่ะ
ตุ๊กตาหมีทับทิมเขาจะเข้าได้ไหมวะถ้าเข้าไม่ได้ทับทิมต้องเข้าแทนนะ
เดี๋ยวเนี่ย ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแขนมันอย่างสั้นเลยดูดิ
พานุคิดพานุก็เข้าไปดิ อ่ะลองก่อน
มา มันเหี่ยวไป
ไม่เดี๋ยวค่อยเติมนุ่น
เข้าไม่ได้
จริงเหรอยังไม่ได้เหรอ
เจ็บปาก
เอาหัวหัว ได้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  เออเออ ได้อยู่นะทุกคน What the ต้องเติมนุ่นไปอีกนะ ใช่เออนั่งนั่งนั่ง เออยืดขาออกมาเออ ได้ได้แต่เดี๋ยวเติมนุ่นหัวทุกคนไปเอานุ่นกลับมาก่อนนุ่นมันจะเข้าเขาไม่รู้สภาพดิคนดูสภาพหลังเข้าไปในหมี <laughs> ดูเศษเต็มไปหมด ทุกคนคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะก็คือพานุเข้าไปอยู่แล้วหายใจไม่ออกเพราะตัวใหญ่เกินนะคะ
ใช่พอดีตัวขามันยาวแล้วตัวผมตัวส่วนสูงยาวไงแล้วเวลานั่งกดอย่างเงี้ยมันนั่งอย่างเงี้ยมันเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะแล้วมันจะแกล้งเขาไม่ได้ไงแต่จะให้ทับทิมนั่งตัวเล็กกว่าผมน่าจะเข้ามาได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนแผนนะทุกคนนะ
ฮัลโหลค่ะพี่ที
ฮัลโหลแป้งกินกันยังอ่ะ
กินแล้วเมื่อไหร่พี่จะมา
เออแป้งกินก่อนเลยพี่น่าจะไม่ได้ไปแล้วเอกมันท้องเสีย
เฮ้ยทำไมอ่ะสั่งมาเผื่อเนี่ยพี่
ไม่รู้เอกเป็น ก็ไม่เป็นไรกินกันให้หมดเลยโอ๊กไปกินหมดแหละ
โอเคโอเคได้ค่ะพี่โอเคได้ค่ะ
เออเอกท้องเสีย ค่ะสวัสดีค่ะ
มาครับรีบเปลี่ยนตัวกัน
เหนื่อยอะทำอะไรอยู่เนี่ยแกล้งใครเนี่ยทุกคน
ตัวสูงเกิน ตอนนี้ครับสลับแล้วครับทีมอยู่นี่ครับทีมเป็นไงโบกมือนะครับทีม นี่ฮะคือบอกเลยว่าครับทีนี้คือเนียนมากทุกคนมันก็จริงๆข้างหลังมันรอยขาดเลยแต่มันไม่เห็นหรอกเพราะว่าปกติเขาจะปิดไฟกันนอนมันไม่ไม่มีทางเห็นหรอกนะทุกคนนะตอนนี้ก็คือเนียนมากทุกคนดูเนียนมากเนียนมากโอเคเดี๋ยวทีมงานจะกลับมาไว้ให้ได้ออกอยู่นะเจอกัน ไปดู
เฮ้ยทุกคน
ค่ะ
สามทุ่มเฮ้ยเดี๋ยวนี้ โอ้โหเร็วว่ะ
อาบน้ำ
ไม่คนอื่นรีบอาบน้ำเลยสามทุ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปนี่ไปถ่ายไปถ่ายกันเจ็ดโมงเช้าอย่าลืมนะพรุ่งนี้หัวหินน่ะ
ไหนอะ เอา
อาบน้ำนอน ไป ไปเลย
แอร์อย่างเย็น
ไม่เอา
ไอหมีมันน่ากลัวชิบ ไอ้โบ๊ทอาบก่อนไหมแล้วมึงเอาหมีอันเก่ามาทำไมอะ
ไม่ เอามาก่อนไง
หมีผีนะเว้ย
เออก่อนได้
นอนเลยนอนเลย
เอ้ยที่มาอาบน้ำ
นอนปิดไฟเลยก็ได้
พ่อปิดไฟนะ
เออนอนเลยแต่
เปิดอันนี้ไว้นะ
เออเปิดไหมพี่มันมืดเปิดไปดูกลัวอะไรของมึงเฟอร์ไอ้กีนพรุ่งนี้ตื่นเช้านะอย่าลืมนะพี่ลุกขึ้นมาปลุกทุกคน
เออ
คุยกับแฟนนะ
คุยกับแฟนอีกแล้วเหรอไม่คุยได้ปะสักคืนนึงอ่ะมันรำคาญหูอ่ะ
เออ จริงจะนอนไปสงบสงบ
อืม
ไอ้บอย
อะไรอ่ะคุยกับแฟน เปล่าเปล่าไม่มีอะไร มีมันนั่งมีมันนั่งมาคุย ไม่
อะไร
เมื่อกี้ น้องเห็นมันขยับ
ฮะ
เมื่อกี้น้องเห็นหมีมันขยับ
อะไรขยับ
หมี
ขยับตรงไหน
แค่เหมือนแบบ อะไรสักอย่างมันขยับแบบขี้เกียจ
บ้า มันจะขยับได้ไงมึงจะบ้ามึงยกมากับมือ
จริง จริง
ตลกไอ้โบ๊ทมึงหลอนน่ะสายตามึงเบลออะ นอนดิมันจะได้ไม่ต้องเห็นไง
อืม แป้ง แป้ง พี่
อะไร
ที่น้องเห็นมันขยับ
นะ
เมื่อกี้น้องเห็นมันขยับ
อะไรขยับ
มี
มันจะขยับได้ไงมึงก็ถือมาเองไอ้โบ๊ท
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้มันมันขยับอ่ะมันมีกลไกปะ
ตรงไหนมือเหรอ
อืม
ไม่มีกลไกกลไกอะไรก็มีปกติไอ้โบ๊ทมึงเบลอร์บอกให้นอนนะไม่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นไม่ไหวอีกโอ๊ยนอน เฝ้าอะไรกินไฟก็เปิดอยู่เนี่ยแล้วมึงเดินกลับมามึงปิดไฟด้วยนะเกลียดเปิดแล้วไฟอ่ะเนี่ยตั้งแต่มานอนไม่ได้ปิดเลยโอ้ยนั่นน่ะผีอ่ะ ปิดด้วยไม่เฝ้านอนแล้วไม่อยากเฝ้ามึง ไม่ปิดด้วย
อะไร
อะไรกิน
อะไร
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันยืนไอ้บ้ากี้มันจะยืนได้ยังไงมันจะบ้าเหรอเมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมยืน เขาหลับกันหมดมึงอะไรเนี่ยรำคาญ
อันนี้บ้า
เดี๋ยวพี่ไปจับดิพี่ไปดูดิให้กูตลอดมึงไม่เคยทำด้วยตัวเองเลยกินไม่ใช่แม่นะเว้ยแล้วมันจะไม่ใช่ตุ๊กตาได้ไงกีเนี่ยมันก็เห็นอยู่เนี่ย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 แล้วเนี่ยแขนปกติอะอะยกให้อะ
ไม่ เห็นก็เมื่อกี้มัน
เนี่ย
ไม่แต่เมื่อกี้มันยกเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ผม bye bye เลยเมื่อกี้มันไป
อะไรอะไร
พี่ มันลอย มันลอยพี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ลอยอะไร
เห็นไหม
ไอ้แชมป์ มีตัวใหม่พี่ทับทิมอ่ะ
มีตัวใหม่ไหนอ่ะ
มีตัวใหม่อ่ะมันมีชีวิต
บ้ามันจะมีชีวิต
ดังอะไรเนี่ย
นี่มันมี
มีขยับ
โอ้เมื่อกี้หมีขยับตอนแรก
มีตัวอ้วนใหญ่ข้างบนที่เอามาวันนี้ ที่เอาให้น้องเล่นอ่ะ
ผีตะดังเลยตกใจหมด
ไอ้กินเห็นยืนแต่พี่ไม่เห็นพี่ก็ไม่เชื่อพี่ก็ไปจับขาดูไปจับแขนดูมันก็มีปกติใช่ปะแล้วพี่ก็จับอย่างเงี้ยแล้วมันมือมันขาแล้วขามันขาเลยขาลอยเลย
สายที่ผีก็หลอนแน่เลย
หลอนด้วยเนี่ย
พี่ขึ้นไปนอนบนห้องเลยแล้วเดี๋ยวหนูน้องนี้แลกกัน
ใช่
ได้แล้วแต่แล้วแต่ไม่ซีเรียส
ไปไหนก็ได้
หมีบ้านมองหอยพ่อ
มันมีมีไม่รู้ เธอจะโกหกทำไมล่ะเออไปเลยเชฟไปเลยไม่ไป
ไม่มีหรอก
ไม่เชื่อลองดู
ก็เนี่ยดูก็เป็นหมี
ไม่เข้านะขอดูแค่นี้
อ้าว
ไปแล้วไม่
อะไรอ่ะให้นอนเลยใช่ไหม
อุ้ยหมีออกจะน่ารัก นี่
อะไร
ผมนอนกลางนะ
ไม่พี่นอนเลย
ผมกลัวผี วันนี้นอนสบายเลยว่ะ เพิ่งเคยขึ้นมานอนว่ะ อะไรมึงนอนไหม นอนเหลือนอนเหงาเฉยๆ อะไรแชมป์
อะไรเป็นอะไร
นอนอะไร
เป็นอะไร
โอ้กำลังจะได้ที่ ที่หนียืดอ่ะนอนเถอะแชมป์มึงถ่ายคลิปโกสแคมเยอะเกินไปละมึงบอกเช้าไหมเหรอ หายที่นี่ออกมา นี่ออกมา
บอกแล้ว
เข้าตาฝาดปะวะ
ว่าไม่ฝัน
ไม่ใช่นะ ขยับจริง
เนี่ยเมื่อกี้มึงบอกกูเป็นยาอ่อนตรงนี้เลย
มีคนใจ
ไม่เป็นเฉลย ขอไปกันก่อนนะทุกคน
เออพี่หนูไม่เชื่อผม
ใครแกล้งปะวะ ปกติผมไม่เป็นอย่างนี้ปกติผมไม่ ปกติ
วันนี้ผมทำคลิปแกล้งทีมงานแกล้งทีมงานครับผม ผมทำคลิปแกล้งทีมงาน
เอาคือพี่
เขาทีมอยู่เป็นตุ๊กตาเอาแล้วไอ้แชมป์ไม่ลงมากันหมดเหรอเราที่อยู่ตุ๊กตา
อ่ะ
เออว่ะแล้วพี่แชมป์
ผมปลุกไอ้แชมป์แล้วนะเมื่อกี้
เอาแล้วทำไมไม่ลงมา
แต่มันแบบ
ที่อยู่ในตุ๊กตา
มันแบบมันเกรงอย่างนี้เลยนะเอ้ยหรือมันแกล้งตายวะเจอหมีไงเจอหมีแล้วมันแกล้งตาย
ไม่เมื่อกี้
เชื่ออะไร
เจอหมีแล้วมันแกล้งตายเปล่าวะ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยผมสะกิดเลยนี่ไอ้แชมป์มาอยู่
ถ่ายงานเช้าอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยได้กินแล้วพี่เอก
เอาไม่ไปเฉลยเหรอ
ทุกคน คลิปนี้ผมผมปวดท้องมากทั้งเสียงแหบทั้งปวดท้องคือขำจนแบบตดแตกเมื่อกี้ ผมบอกแล้วว่าเล่นใครไม่เล่นในตามหนูไว้นี่ซีโอแท้จริงต้องอย่างนี้
ก็ยังไม่ไปเล่นอะไรกับใครเลย
ซีโอต้องอย่างนี้
นั่งตักน้ำ
ต้องอย่างนี้เจอกันเจอกันปล่อยพวกนั้นไปก่อนแค่นี้แหละ
จริงจริง
<laughs>